วิดีโอนี้คือสิ่งสุดท้ายที่นักสารคดีชื่อดังชาวญี่ปุ่นคนนี้ทิ้งเอาไว้ ก่อนที่เขาจะหายไป โดยไม่มีใครได้พบกับเขาอีกเลย เรื่องราวเริ่มต้นที่โคบายาชิ นักทำสารคดีลึกลับชื่อดัง เริ่มได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเสียงประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง เสียงคล้ายเด็กร้องตอนดึก ที่ก็ไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่ามันมาจากไหนกันแน่ โคบายาชิเริ่มสืบข้อมูลจากชาวบ้านในละแวกนั้นก่อน ซึ่งก็ต้องเจอกับความประหลาดมากมาย และเรื่องประหลาดก็มักจะเกิดกับคนที่โคบายาชิเข้าไปสัมภาษณ์อยู่เสมอ และเริ่มได้ยินถึงการสูญเสียของผู้คนที่โคบายาชิได้มีปฏิสัมพันธ์ด้วย และสุดท้ายเบาะแสที่เขารวบรวมทั้งหมดก็บ่งชี้ไปที่ที่เดียว ซึ่งมันคือพิธีกรรมโบราณของลัทธิลัทธิหนึ่งในหมู่บ้านอันห่างไกล ซึ่งมีความเกี่ยวพันกับการหายสาบสูญไปของเด็กที่นั่น ไม่มีใครรู้ว่าคำสาปนั้นจะจบลงเมื่อไหร่ และโคบายาชิจะแก้ปัญหานี้ได้ไหม ติดตามได้ที่ Naroi The Curse นะครับ ซึ่งก็เป็นหนังญี่ปุ่นนะครับ แนวที่ทำเหมือนสารคดี ถ้าใครคิดไม่ออกก็นึกถึงเรื่องร่างทรงนะครับ ก็จะเป็นแนวเดียวกัน แต่ว่าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันมีความขลังมีความเก่าอ่ะ ซึ่งมันก็อาจจะหาไม่ได้ในหนังยุคนี้แล้วนะครับ ส่วนใครมีเรื่องแนวๆนี้ก็ลองแนะนำผมมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็ป้ายยาเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ป้ายยาผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับป้ายยาสยองใน2นาทีครับ ไปเลยครับ